คุณจะทำอย่างไร ถ้าต้องเลือกระหว่างความตายอย่างมีเกียรติ กับการมีชีวิตอยู่ต่อไปภายใต้ความอัปยศ คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องสมมุติ หากแต่คือสถานการณ์ที่ซือหม่าเชียนต้องเผชิญจริงๆ เมื่อกว่า สองพัน ปีก่อน ซือหม่าเชียน คือนักประวัติศาสตร์เอกแห่งราชวงศ์ฮั่น ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์จีน เบื้องหลังตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ คือเรื่องราวของการเสียสละ ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญที่ทำให้ชื่อและผลงานของเขา กลายเป็นตำนานอมตะไปตลอดกาล ซือหม่าเชียนเกิดในครอบครัวปัญญาชน บิดาของเขา ซือหม่าถาน เป็นอาลักษณ์หลวงประจำราชสำนักฮั่น ผู้บันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ให้จักรพรรดิ ด้วยเหตุนี้ ซือหม่าเชียนจึงคุ้นเคยกับตำราและเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่วัยเด็ก เขาช่างใฝ่รู้ใฝ่หาความจริงมาตั้งแต่เยาว์วัย และเมื่ออายุได้เพียง ยี่สิบ ปี เขาได้ออกเดินทางท่องไปทั่วอาณาจักรจีนอย่างกว้างขวาง เพื่อศึกษาวิถีชีวิตของผู้คน ขนบธรรมเนียม ประเพณี รวมถึงภูมิประเทศต่างๆ และเก็บรวบรวมข้อมูลบุคคล กับเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยตนเอง สิ่งเหล่านี้คือการเตรียมความพร้อมสำหรับความฝันยิ่งใหญ่ของเขา การเขียนบันทึกประวัติศาสตร์ทั้งแผ่นดินจีนให้สมบูรณ์ ต่อมาเมื่อบิดาเสียชีวิต ซือหม่าเชียนได้รับแต่งตั้งให้สืบทอดตำแหน่งอาลักษณ์หลวงต่อจากพ่อ ทำหน้าที่ดูแลจดหมายเหตุและบันทึกพงศาวดารในราชสำนักฮั่น เขาจึงเริ่มลงมือวางโครงร่างงานประพันธ์ชิ้นสำคัญ นั่นคือพงศาวดารประวัติศาสตร์ที่จะรวบรวมเรื่องราวกว่า สามพัน ปีของจีนไว้ในเล่มเดียว ผลงานนี้มีชื่อว่าซื่อจี้ หรือบันทึกประวัติศาสตร์ ซึ่งซือหม่าเชียนตั้งใจจะใช้ทั้งชีวิตเพื่อเขียนให้สำเร็จ เพื่อสืบทอดปณิธานของบิดา และเพื่อมอบความอมตะแก่เหตุการณ์ และผู้คนบนผืนแผ่นดินจีนผ่านตัวอักษรของเขา ชะตาชีวิตของซือหม่าเชียนพลิกผันในช่วงที่เขารับราชการอยู่ใต้รัชสมัยจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ในปี เก้าสิบเก้า ก่อนคริสตกาล แม่ทัพหลี่หลิงนำทหารเพียง ห้าพัน นายออกศึกต่อกรกับชนเผ่าซงหนู แต่กองทัพฮั่นต้องเผชิญข้าศึกที่มีกำลังเสริมรวมกว่า แปดหมื่น คน ทำให้กองทัพของหลี่หลิงถูกโอบล้อมและพ่ายแพ้ ยอมจำนนต่อข้าศึกในที่สุด เมื่อข่าวความปราชัยและการยอมจำนนแพร่สะพัดไปถึงราชสำนัก จักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ทรงกริ้วอย่างหนัก เหล่าขุนนางในท้องพระโรงต่างพากันนิ่งเงียบ ไม่มีผู้ใดกล้าแก้ต่างให้หลี่หลิง เพราะเกรงพระอาญา ยกเว้นซือหม่าเชียนเพียงคนเดียวผู้ยึดมั่นในคุณธรรมและความถูกต้อง กล้าเสนอความเห็นอย่างตรงไปตรงมาเพื่อปกป้องความจริง แม้เขาจะไม่ได้รู้จักหลี่หลิงเป็นการส่วนตัว แต่เขาเลือกยืนขึ้นท่ามกลางความเงียบงันนั้น ด้วยใจกล้าหาญเยี่ยงวีรบุรุษ ซือหม่าเชียนทูลเสนอข้อเท็จจริงต่อฮ่องเต้ว่าหลี่หลิงได้ทำหน้าที่อย่างกล้าหาญสุดความสามารถแล้ว ทหารห้าพันต้องสู้กับข้าศึกนับหมื่น แถมไร้กำลังหนุนช่วยเหลือ การพ่ายแพ้ครั้งนี้มิใช่ความผิดหรือความขี้ขลาดของแม่ทัพ หากแต่เป็นสถานการณ์บีบบังคับที่เกินต้านทาน การยอมจำนนก็เพื่อรักษาชีวิตไพร่พลไว้แก้มือศึกในภายหน้ามิใช่การทรยศต่อแผ่นดิน คำพูดตรงไปตรงมาของซือหม่าเชียนครั้งนั้น แม้จะถูกต้องเป็นธรรม แต่กลับกระทบพระทัยฮั่นอู่ตี้อย่างรุนแรง ในสายตาฮ่องเต้ การแก้ต่างนี้เท่ากับเป็นการวิจารณ์การตัดสินพระทัยของราชสำนักโดยอ้อม ทำให้พระองค์ทรงพิโรธ ประกาศต่อหน้าที่ประชุมว่าซือหม่าเชียนคิดกบฏ พร้อมกับรับสั่งให้จับกุมเขาทันทีและตัดสินโทษประหารชีวิตสถานเดียว ในยุคนั้น ผู้ต้องโทษประหารยังพอมีทางเลือกที่เจ็บปวดอยู่สองทาง นั่นคือจ่ายค่าไถ่ชีวิตเป็นเงินมหาศาล ซึ่งมีไม่กี่คนจะจ่ายได้ หรือมิฉะนั้นต้องยอมรับโทษที่เรียกว่ากงซิง หรือฝูซิง ซึ่งหมายถึงการถูกตอนตัดอวัยวะเพศชาย โทษสถานหนักนี้จะเปลี่ยนชายให้กลายเป็นขันที และเป็นตราบาปแห่งความอัปยศไปชั่วชีวิต สำหรับซือหม่าเชียน เขาไม่มีทรัพย์สินมากพอจะไถ่ตัวเองจากความตายได้ หนทางรอดชีวิตเดียวของเขา คือการยอมถูกตอน ยอมทนมีชีวิตอยู่ต่อไปภายใต้คำนินทาเหยียดหยามของผู้คนร่วมยุค ทางเลือกนี้ช่างสวนทางกับหัวใจของขุนนางหนุ่มผู้กล้ายืนหยัดเพื่อความถูกต้องเช่นเขา การมีชีวิตอย่างไร้ศักดิ์ศรีเป็นสิ่งที่เจ็บปวดเกินจะทานทน แต่สุดท้ายซือหม่าเชียนก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ภารกิจชีวิตที่บิดามอบหมายไว้ยังไม่ลุล่วง ภายใต้ความขมขื่นร้าวราน เขายอมสละเกียรติภูมิของตนเอง เพื่อสานต่อปณิธานในการเขียนประวัติศาสตร์ให้สำเร็จ แม้ว่าจะต้องทนทุกข์กับความอัปยศนั้นไปตลอดชีวิต ซือหม่าเชียนเคยเขียนไว้ในบันทึกของเขาว่า คนเรานั้นย่อมมีวันตายเพียงหนเดียว แต่ความตายของคนเรานั้นบางคราหนักหนาดั่งภูเขา บางคราเบาดุจขนนก สำหรับซือหม่าเชียน การมีชีวิตอยู่ เพื่อทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ให้สำเร็จ แม้ต้องแลกด้วยความเจ็บปวดและอับอาย ก็คือการเลือกที่จะให้ความตายของตนหนักดั่งขุนเขา มากกว่าจะยอมตายจากไปอย่างไร้ค่าเหมือนขนนกปลิวลม หลังเหตุการณ์อันโหดร้ายผ่านพ้นไป ซือหม่าเชียนต้องใช้ชีวิตในฐานะขันทีที่ถูกตราหน้า แต่เขาก็มิได้ปล่อยให้จิตใจไปกับความคับแค้น ต่อมาจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ทรงพระราชทานอภัยโทษ และคืนตำแหน่งขุนนางให้แก่เขา แต่นั่นไม่อาจลบเลือนบาดแผลในใจได้ ซือหม่าเชียนหมดสิ้นศรัทธาในวิถีขุนนาง และความยุติธรรมของราชสำนัก เขาจึงทุ่มเทเวลาทั้งหมดที่เหลืออยู่ให้กับการรวบรวมและเรียบเรียงบันทึกประวัติศาสตร์ซื่อจี้ของเขาอย่างเต็มกำลัง งานประพันธ์ชิ้นมโหฬารนี้กินเวลายาวนานนับสิบปีกว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ ซือหม่าเชียนใช้เวลากว่า สิบสาม ปี เพื่อบรรจงร้อยเรียงซื่อจี้จนจบสิ้น จนได้มาซึ่งบันทึกประวัติศาสตร์ขนาดมหึมา ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ บท หรือราว ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน ตัวอักษร ที่จารึกเรื่องราวตั้งแต่ยุคจักรพรรดิในตำนานโบราณจนถึงยุคของเขาเอง รวมระยะเวลาครอบคลุมกว่า สามพัน ปีของประวัติศาสตร์จีนเลยทีเดียว ซื่อจี้ถือเป็นผลงานประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในยุคนั้น เนื้อหาครอบคลุมหลากหลายมิติ ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ วัฒนธรรม วิทยาการ และการทหาร ทุกอย่างถูกนำมาเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ บันทึกด้วยสไตล์การเล่าเรื่องที่กระชับ แต่สนุกน่าติดตาม และที่สำคัญคือ ซื่อจี้เน้นการบันทึกตามความเป็นจริงอย่างตรงไปตรงมา ต่างจากพงศาวดารก่อนหน้าที่มักเขียนสรรเสริญแต่ชนชั้นปกครอง ซือหม่าเชียนได้บรรจุเรื่องราวของทั้งจักรพรรดิ ขุนศึก ไปจนถึงสามัญชนผู้มีบทบาท ลงไปในหน้าประวัติศาสตร์ของเขาอย่างเท่าเทียม เป็นครั้งแรกที่เสียงของประชาชนและวีรบุรุษนามสามัญถูกจารึกเคียงข้างเรื่องราวของราชวงศ์ในงานเขียนประวัติศาสตร์จีน ผลงานชิ้นนี้จึงมีชีวิตชีวา และสะท้อนภาพจริงของยุคสมัย เต็มไปด้วยทั้งแง่มุมแห่งคุณธรรมและความอยุติธรรม ความรักและความชัง สมดังเจตนารมณ์ของผู้เขียนที่อยากให้ประวัติศาสตร์เป็นบทเรียนแก่คนรุ่นหลังอย่างแท้จริง ปัจจุบันซื่อจี้ของซือหม่าเชียนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในงานเขียนทางประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าที่สุดของโลก ชื่อของซือหม่าเชียนได้รับการสดุดีโดยนักประวัติศาสตร์รุ่นหลัง ให้เป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์จีน ผู้วางรากฐานวิธีการเขียนประวัติศาสตร์แบบใหม่ให้กับชนรุ่นต่อมา เรื่องราวชีวิตของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมาย ในเรื่องของความกล้าหาญทางจริยธรรม และความวิริยะอุตสาหะ ซือหม่าเชียนได้แปรเปลี่ยนความอัปยศของตนให้กลายเป็นความอมตะในหน้าประวัติศาสตร์ เขาคือผู้สร้างความอมตะที่แท้จริงอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดตำนานตอนต่อไป